สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ลาล่าพาเพื่อนๆมาดูบอนสีที่ท่านปลูกไว้นะคะ หน้าบริษัทค่ะ สวยงามมากเลยจริงๆนะคะ บอนสีต้นนี้ชื่อฮกหลงค่ะ ตอนเขาได้แดดเขาจะกัดสีได้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะออกสีนี้เลยเต็มแผ่นเลยนะคะ แต่พอใบเขาสีซีดลงก็สวยไปอีกแบบนะคะ กระถางนี้กอใหญ่มาก สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกระถางแม่นะคะ เห็นมาหลายปีแล้ว ตอนนี้บอนสีราคาไปดาวอังคารแล้วนะคะ ราคาแพง ก็แล้วแต่คนที่ชอบนะคะว่า ชอบสะสมแบบไหน แต่ตอนนี้บอนสีก็เป็นกระแสนะคะ อีกกระถางหนึ่ง ตอนแรกบอนสีตัวนี้นึกว่าเป็นชื่อฮองเฮานะคะ แต่พอใบเขาออกมาแล้วมันใช่ไหมคะ ใช่ฮองเฮาไหม สวยมาก ใบสวยจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกหนัก น้ำเริ่มแฉะก้นกระถางแล้วนะคะ แต่เขาก็แตกหน่อให้เยอะเลย เยอะของแม่ดอลล่านี่คือหนึ่งหน่อนะ <laughs> นี่คือเยอะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฮองเฮา มันใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนๆก็เม้นมาบอกหน่อยนะคะ อีกกระถางหนึ่ง อีกกระถางหนึ่ง ก็กัดสีได้สวยมากค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ ชื่ออะไรเนาะ บอนสีกระถางนี้ชื่ออะไรเพื่อนๆรู้จักไหมคะ เม้นมาบอกหน่อยนะคะ นี่เขาแตกหน่อได้เยอะเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ก็เยอะค่ะ บอนสีเขาจะลงหัวตอนช่วงฤดูหนาวถึงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็จะคลี่ใบใหม่ตอนฤดูฝน ถ้าเราอยากดูความงามของใบบอนนานๆ เราต้องมีกระถางรองน้ำไว้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งเซนให้เขาหล่ออย่างนี้ค่ะ ให้ดินชุ่มๆไว้นะคะ บอนก็จะลงหัวได้ช้านะคะ นี่คือวิธีของการปลูกบอน หรือว่าเราจะเอาเข้าไปไว้ในโรงเรือนนี่ค่ะ ก็ใช้ตะข่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พรางแสง แล้วก็เอาบอนสีเข้าไปไว้ ช่วงตอนเช้าก็ให้เขารับแดดหน่อยค่ะ ช่วงกลางวันก็เอาเขาเข้าโรงเรือน ช่วงตอนเย็นก็ให้เขามารับน้ำค้างนี่ค่ะ บอนก็จะให้สีได้สวยนะคะสวยจริงๆนะคะ นี่ต้นแม่นะคะ ส่วนของแม่ดอลล่าเนี่ย ได้แบบนี้มาค่ะ สมาชิกใหม่นะคะ ได้แบบนี้มา ก็คือของเจ้าฮกหลงนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันไม่กัดสีเลย ทำไมมันไม่กัดสีล่ะ ทีนี้วิธีการที่จะให้บอนกัดสี ก็ไปศึกษามาบอกว่าต้องเอาไว้ในโรงเรือนนะคะ หรือว่าบีบมะนาวลงเข้าไปนะคะ ตรงนี้ หรือว่าใช้ดินบักใบมะขาม อันนี้ใบมะขามสดเลย <laughs> แม่ดอลล่าก็จะใช้ทุกวิธีนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้เขากัดสีออกมาได้สวยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่กระถางนี้คือเขาให้ใบหนึ่งหลอดแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมน่าจะเป็นสีสวยนะคะ สีสวยอยู่ อ่า เอาล่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ